ด้ายห่างมาถึงปลาย ตรงนี้เราก็รีดให้เขาเรียบร้อยแล้วค่อยเลาะออกแล้วค่อยเลาะดึงนะคะตรงนี้เราจะไม่เย็บตายนะคะเราจะเย็บแบบว่าเย็บด้ายห่างเย็บด้ายห่างรีดให้เรียบร้อยแล้วค่อยเลาะออกจากจุดนี้ นะคะ ตรงนี้เราก็จะติดกระดุมนะคะต่อมาในส่วนของเส้นเอว ที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยเราจะมาหา ชิ้นหลังเราจะมาทำชิ้นหลังต่อ ชิ้นหลังก็ใช้สีแดงแล้วนะชิ้นหลังก็ใช้สีแดงชิ้นหลังจะเป็นยางยืด ชิ้นหลังจะเป็นยางยืดนะคะ วัดเป้ายื่นหลังนะคะให้วัดออกมาจากชิ้นหน้าที่เราวัดออกมาจากจุดชิ้นหน้านะคะวัดออกมา2 นิ้วครึ่งจากจุดนี้นะคะวัดออกมา2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่งค่ะ ขีดเส้นนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วค่ะ วัดลงมาครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้วัดเข้าไปครึ่งนิ้วค่ะ